สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตุ้ยแมดทอยนะครับ วันนี้นะผมตุ้ยแมดทอยนะครับ มีของเด็ดๆนะครับ มาใหม่เลยนะ เปิดซิงสดๆครับผม กับเจ้าตัว KSM นะครับ Kazemoto เป็นตัว Limited นะครับผม สเกลนะครับผม เขามีชื่อว่านะ MINI STROM นะครับผม วันนี้มาใน body ของ S15 นะครับผม Sinway S15 นะครับ ทีเด็ดของเขานะ เขาเป็นรถขนาดกระทัดรัดนะครับผม ก็เป็นสเกล1ต่อประมาณ1ต่อ18นะครับผม ก็กล่องก็เล็กนิดเดียวครับกระทัดรัดนะครับนี่จะไม่ได้ใหญ่เหมือนรถคาเซโมโต้ทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะครับว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ ทีเด็ดที่ผมชอบที่สุดนะเขาเป็นรถ touring ที่เป็นรถขับเคลื่อนด้วยระบบสายพานนะครับ คุณฟังไม่ผิดนะ ระบบเป็นระบบสายพานนะครับ นี่ผมแกะให้ดู ว้าวนี่ข้างในมีอะไรกันบ้างเอ่ยข้างในนะครับผมนี่เขาก็จะมีที่ชาร์จนะครับผมอะแดปเตอร์ที่ชาร์จนะแล้วก็พวกอุปกรณ์จุกจิกให้นะครับผมสปอยเลอร์นะครับแล้วก็ข้างในนี้ก็เป็นรีโมทนะครับ 2.4 กิกนะ 2.4 กิกนะก็หมายความว่าถ้าเทียบกับราคาผมว่าคุ้มมากๆนะเพราะว่าคุณสามารถที่จะวิ่งในสนามหรือวิ่งที่ไหนก็ได้โดยที่คลื่นสัญญาณไม่รบกวนคนอื่นเขานะครับผมแล้วก็ไม่ต้องกลัวคลื่นซ้ำกับใครด้วยนะครับ ตัวรถนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะครับ ก็เดี๋ยวทยอยออกมาทีละอย่างนะครับโอเคแป๊บหนึ่งนะคันนี้นะครับผมก็จะมีแบตเตอรี่ที่ชาร์จอะไรให้ครบหมดเลยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมมองว่ารถสายพานที่ย่อเทคโนโลยีมาได้ขนาดนี้ถือว่าไม่ธรรมดาครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะมาแกะกันก่อนนะโอเคเขาก็จะแพ็คมาค่อนข้างจะแน่นหนากันเลยทีเดียวครับโอเคตัวนี้นะครับ นี่นะครับโอเคเดี๋ยวแกะตัวรถมาแล้วเราก็จะแกะที่รีโมทกันก่อนนะครับ โอเคนี่รีโมทนะก็แน่นอนครับก็จะเหมือนคาเซโมโต้ทั่วไปนะครับ เขาก็จะมีปุ่มปรับนี้นะครับ เหมือนกับรถทั่วไปเลยนะครับคาเซโมโต้อย่างคันข้างหลังเนี่ยก็เป็นลาวานะครับผม ลาวา1:10นะ เดี๋ยวเราจะมาเทียบกันนะสเกลนะว่า คำว่าพ่อกับลูกอ่ะมันเป็นยังไงนะครับนี่ เห็นไหมเมื่อกี้วางไกลๆกันครับมองไม่เห็นเท่าไหร่ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาวางใกล้ๆนะ นี่ครับ เขาเรียกว่า ก็คือว่าถ้าถูกทับนี่ก็ไม่อยากนึกภาพแล้วกันนะครับก็เป็นถือว่าขนาด กระทัดรัดครับผมไซส์แต่ไซส์เนี้ยสำหรับคนที่ไม่ต้องการพื้นที่เล่นเยอะนี่ผมบอกเลยว่า รับรองว่าถูกใจแน่นอนครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมา แกะกันดูนะครับว่าข้างในมีอะไรนะครับ กิ๊บล็อกนะครับ ถอดกิ๊บล็อกก็ขนาดก็ น่ารักน่ารักครับ ตัว body เนี่ยพูดไว้ก่อนนะเขาจะมีฟิล์มกันรอยอยู่นะครับผมลอกฟิล์มกันรอยออกก็จะสามารถที่จะเงาสวยขึ้นนะครับ โอเค แล้วก็นี่ครับนี่ไฮไลท์เลยนะ ระบบสายพานครับ สังเกตดูดีๆนะ เห็นไหมสายพาน2เส้นครับนี่ดูไม่ผิดนะสายพาน2เส้นครับ เห็นไหมครับแล้วก็ล้อที่ให้มานะครับผม เป็นล้อ touring นะครับ ซึ่งยางเนี่ยผมว่ามองว่าผมชอบมากๆนะ คือคุณเคยเล่นรถพวก touring ไหมล่ะยางดีๆเนี่ยรถหรือรถแพงๆนะ อย่างรถทามิยาแต่ก่อนนะที่ยางอย่างดีเนี่ยเขาจะเป็นยางแบบโฟมครับกึ่งโฟมแบบเนี้ย แล้วมันจะทำให้เราเกิดแรงหนึบที่ถนนมากๆครับการเข้าโค้งนะครับ แล้วก็มอเตอร์นะครับมีซิงค์ระบายความร้อนนะครับนี่แบบนี้นะครับ ให้ดูช่วงล่างนะช่วงล่างนี้ถ้าไม่เจ๋งจริงนี่ยัดเทคโนโลยีเข้าไป แบบนี้ไม่ได้นะครับผมบอกได้เลยนะ คือต้องงานละเอียดจริงๆนะครับผม กันชนหน้าเห็นคันเล็กๆเนี้ยมีกันชนหน้าด้วยนะครับ กันชนหน้าแล้วเป็นฟองน้ำด้วยนะ สังเกตดูเห็นไหมโช้คระบบโช้คนะครับจะเป็นรูปตัว V คว่ำนะครับ ตัว V คว่ำในที่นี้ก็ มันเจ๋งยังไงรู้ไหมเจ๋งก็คือว่าเวลาเรากดเนี่ย ซ้ายขวาเนี่ย โช้คมันจะไม่เกะกะช่วงซ้ายกับขวาตรงนี้ครับแต่มันจะมาอยู่จุด center ครับ โอเควันนี้เรามากับแบตเท่าไหร่ 1,200 มิลลิแอมนะครับ 1,200 มิลลิแอมก็ถือว่าใช้ได้ครับขนาดก็ กำลังน่ารักน่ารักครับผม โอเค ช่วงล่างดูดีครับถือว่าดูดีทีเดียวเหมือนจำลองรถคันใหญ่มาเลยครับ แต่จริงๆใครจะรู้ว่าสเกล เท่านี้เองนะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวเรา จะมาลองใส่ถ่านแล้วก็ test กันนะครับ ครับก็ จะเห็นได้ว่าคันเล็กๆอย่างนี้นะแต่ว่าเป็นระบบสายพานนะครับ อย่าลืมนะเปิด รีโมทก่อนทุกครั้ง แล้วค่อยเปิดที่ตัวรถนะครับ เปิดปั๊บวางกับพื้นนะครับผมเดี๋ยวเราลองมา test กันนะครับก็ อันนี้ไม่ใช่ยาง drift นะเป็นยาง touring นะครับ ถือว่าใช้ได้เลยครับเนี่ยวิ่งช้าๆก็ได้นะเห็นไหม ช้าๆก็ได้เนี่ย ช้าๆได้สบายนี่แบบนี้เลย นะครับนี่ช้าๆ เลี้ยวซ้ายขวาเนี่ยเห็นไหมเร่งตามมือช้าเลี้ยวตามมือเลยนะครับผม เร็วก็ได้เนี่ยช้าก็ได้นะครับ เป็นระบบสายพานที่สุดยอดมากๆเลยนะครับ ก็ เรียกว่าเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ อย่าลืมแล้วกันนะครับก็สำหรับตัวสายพานนะครับเนี่ยเหมือนที่บอกครับ ปุ่มรีโมทนี้นะ อันนี้ก็เป็น เหมือนที่บอกครับนี่ก็เดี๋ยวให้ดูนะปุ่มรีโมทนี้นะก็คือนี่คือกินซ้ายกินขวานะครับเห็นไหม กินซ้ายกินขวานะครับ อันนี้คือ balance หน้าหลังนะ balance หน้าหลังก็หมายความว่าถ้าเรากดปั๊บเขาอาจจะไปด้านหน้าหรือด้านท้ายก็ได้ครับ แต่ตรงนี้ผมแนะนำให้ตั้งอยู่ตรงกลางๆไว้ก่อนนะครับผม ตั้งตรงกลางๆไว้นะส่วนปุ่มนี้นะครับปุ่มนี้ก็เป็นการเลี้ยวพวงมาลัยนะครับผมเนี่ย สมมุติว่าเราเลี้ยวพวงมาลัยนะ เนี่ยอันนี้มันเลี้ยวเยอะใช่ไหมล่ะ แบบนี้คือเลี้ยวเยอะนะ แต่ถ้าเราหมุนปุ่มเนี้ยหมุนมาด้านขวายิ่งหมุนเยอะมันจะน้อยลง น้อยลงเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหมครับเป็น balance เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม แบบนี้ครับ เนี่ยถ้าอย่างนี้มันจะเลี้ยวเยอะ ประมาณนี้นะครับผมก็ ถือว่าเล่นง่ายครับ อย่าลืมแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะครับก็โทรสั่งซื้อได้เลยนะครับกับตุ้ยแมดทอยนะครับ ที่เบอร์นะ 084-764-6457 นะครับย้ำนะ 084-764-6457 ร้านแมดทอยก็มีเว็บไซต์ด้วยนะครับ www.madtoy.com ย้ำนะครับ www.madtoy.com ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศนะครับยังไงพบกันกับคลิปหน้ากับของเล่นใหม่ๆต่อๆไปด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับเราเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ยแมดทอยคนนี้อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผมกดเลยนะกด กด กด แน่นอนครับวันนี้ตามธรรมเนียมของแมดทอยนะครับเราก็ขอเปิดตัวนะครับผม ลูกค้าหนุ่มหล่อผู้โชคดีนะครับผมที่เป็นเจ้าของเรือลำแรกในประเทศไทยเลยนะครับผม Infinity นะครับมาถึงมาลงจากเครื่องก็สดๆร้อนๆเลยครับก็เขาเรียกว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียวครับสำหรับคอเรือพันธุ์แท้ท่านนี้นะครับผมขอเปิดตัวลูกค้าแมดทอยณบัดนี้ครับ ปั๊มปั๊มปั๊มสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อตูนครับผม
คุณตูนนะครับผมก็